ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุดินนะคะ ประจำวันที่ 1-15 มกราคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ ก็คือชาวราศีพฤษภนะคะ ราศีกันย์นะคะ แล้วก็ชาวราศีมังกรนะคะ โดย channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือเรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะอันดับแรกนะคะ ก็ขอ Merry Christmas นะคะ แล้วก็ Happy New Year เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอให้ 2 สัปดาห์ตรงนี้นะคะ ที่เป็น 2 สัปดาห์แรกของปี เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะ จริงๆก็อยากให้มีปีที่ดีไปเลย <laughs> นะคะ แต่ว่าก็ขอให้เริ่มต้นด้วยดีนะคะ แล้วกันนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ Happy มีความสุขนะคะ โอเค เรามาเริ่มเรื่องของเรานะคะสำหรับคนโสดนะ Main energy ที่ออกมาในที่นี้นะคะ เป็นไพ่ Ten of Pentacles นะคะ หรือว่าไพ่ 10 เหรียญนะคะ ตามมาด้วย Forgiving and Learning นะคะ ทีนี้พอ energy ของ 2 ใบนี้มาอยู่ร่วมกันเนี่ย มันจะแปลไปในเรื่องของการที่ว่าเราอาจจะให้อภัยคนบางคนเพื่อที่ว่าจะได้เรียนรู้กันหรือเติบโตกันไปมากขึ้นนะคะ แล้วพอ energy ของ 10 เหรียญตรงนี้ที่ขึ้นมาเนี่ย มองว่าคนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนเก่าๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาอยู่แล้วนะคะ energy ของเขาได้เป็นไพ่ Temperance นะคะ 5 เหรียญ Death แล้วก็เป็นไพ่ Devil นะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะคะ ที่คนเก่าจะวนเวียนกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่มาในแบบที่ว่ารู้สึกผิด รู้สึกเสียใจนะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือรู้สึก เหมือนกับว่าตัวเองทำอะไรพลาดไปนะคะ กับคนนี้ค่ะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ทิ้งแผลเอาไว้ให้กับคุณหนักหนามากมาย คือเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่มันแย่มากนะคะ แต่ว่าถามว่าทำให้คุณเคยเสียใจเสียความรู้สึกไหม เคยนะคะ แต่ไม่ได้ทำเลวมากจนเรามีความรู้สึกว่าเราให้อภัยไม่ได้อะ เรื่องที่เขาทำ เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันก็อยู่ในระดับที่เราเองยอมรับได้นะคะ ทีนี้ช่วงจังหวะเวลาผ่านไปในอดีตที่ผ่านมาเขาเองก็ได้ทบทวนเรื่องราวของเรานะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ายังไงก็ยังอยากที่จะมีเราอยู่ คนคนนี้กลับมาในรอบนี้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไปของเขาเลยว่าเขาเป็นคนที่ดีขึ้น เขาใส่ใจมากขึ้น หรือเขาเป็นคนที่จริงจังมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้ เนื่องจากว่าเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาเองเนี่ยต้องการที่จะมีเราอยู่จริงๆ ในขณะเดียวกัน energy ของเราตัวเราเองถึงจะเป็นคนโสด แต่เราเองก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่ แต่ถามว่าแล้วเขากลับมาดีแบบนี้แล้วเนี่ยเราเองจะให้โอกาสเขาเลยไหมนะคะสำหรับธาตุดินซิก็มองว่าไม่ใช่นะคะ ตัวคุณเองยังอยากที่จะใช้เวลาดูก่อนนะคะว่าเขาจะดีไปได้อีกนานแค่ไหน หรือหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแล้วสำหรับคนโสดนะในช่วง episode นี้ซินมองว่ามีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนเก่ากลับเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ มาขอโอกาสนะคะ อยากที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตัวคุณเองก็ให้โอกาสเขาตรงนั้นนะคะ ยอมที่จะพูดคุยด้วย ยอมที่จะมี conversation ด้วยเจอหน้านะคะ ใช้เวลาร่วมด้วย แต่ใจคุณน่ะยังไม่ได้เปิดรับเขาเข้ามา 100% นะคะ เพราะฉะนั้น บรรยากาศใน episode นี้ก็จะประมาณว่ามีคนกลับเข้ามาแหละนะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าอาจจะ พัฒนาไปถึงไหน จะกลับเข้ามาแบบถาวรเลยไหม หรือจะอะไรเลยไหมนะคะ มันเป็นช่วงแบบกลับมาคุยกันอะไรกัน ตัวคุณเองก็ยังรอดูอยู่ว่าคนคนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาอย่างที่ซิดบอกคุณเคยเสียใจเสียความรู้สึกเพราะคนนี้ คุณไม่อยากจะเสียใจเสียความรู้สึกกับเขาอีกนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะให้เวลากับความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ outcome ที่ออกมาเนี่ยนะคะ ก็บอกได้ว่าเอาละสำหรับใน2สัปดาห์นี้จะมีคนที่ มีอิทธิพลกับจิตใจคุณน่ะนะคะ กลับเข้ามานะ เพราะว่าตัวเขาเองยังต้องการคุณอยู่ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรใดๆมากนะคะ อยากที่จะให้เวลานี้ไปก่อน หรืออาจจะหมายถึงช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการที่แบบจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นใหม่ จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นอีกครั้งอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าไพ่คุณก็คือมีความสุขดีนะคะ ทั้งคุณและเขาก็ต่างคนก็ต่างแฮปปี้ที่ได้คุยกันนะคะ เดี๋ยวจะมีจังหวะที่ได้คุยเปิดใจกันนะคะ จะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาดีๆนะคะ ที่ได้เข้าใจกันและกันมากขึ้นนะคะสำหรับของคนโสดนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Main Energy ที่ออกมาใน episode นี้คือไพ่ The Empress นะคะ ตามมาด้วย Soulmate นะคะ ก็ มองว่าน่าจะมีข่าวดีนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในช่วง2สัปดาห์หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวนะขอปรับหน่อยนะคะโอเค น่าจะมีข่าวดีนะคะในช่วง2สัปดาห์หลังจากนี้นะคะในช่วงต้นปีของ ปีใหม่นี้นะคะปี 2024 นี้นะคะ แต่เรื่องราวเนี่ยมันจะประมาณว่าสำหรับก่อนหน้านี้นะคะความสัมพันธ์นี้เอาจริงๆก็เข้ากันดีก็มีการประคับประคองกันมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่า เหมือนกับว่าคนที่คุณไปดีลด้วยเนี่ยเขาอาจจะเป็นพวกที่ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของงานแล้วก็ชีวิตของตัวเอง ค่อนข้างซีเรียสเลยนะคะจนทำให้ก่อนอันนี้ธาตุดินเราอาจจะมีอาการน้อยใจหรือมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่ work แล้วก็ได้นะคะเนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรชัดเจนเลยนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมา แล้วระยะเวลาความสัมพันธ์มันก็ผ่านมาแล้วในระดับหนึ่งด้วยนะคะธาตุดินบางคนคิดจะถอยนะคะ บางคนถอยแล้วในตอนนี้นะคะไม่ค่อย take action อะไรใดๆเหมือนเดิมนะคะทีนี้ เขาเนี่ยอย่างที่บอกเขาเป็นคนที่โฟกัสกับในเรื่องของการงานแล้วก็ชีวิตของตัวเองค่อนข้างมากบางครั้งบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์เท่าที่ควรทีนี้คุณเดินออกมาห่างมากพอที่จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะกำลังจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วจริงๆหรือคุณกำลังจะลดสถานะลดความรู้สึกที่มีให้เขาแล้วจริงๆโดยที่คุณไม่ได้เศร้าไม่ได้เสียใจไม่ได้อะไรเลยคือคุณมองว่าคือทุกคนมันก็มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองถ้าเขาจะเลือกงานในวันนี้คุณเองก็ไม่ได้มองว่ามันผิดอะไรมันเป็นชีวิตของเขาเองแต่ว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถพัฒนาได้หรือไม่เห็นอนาคตร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ถึงจุดจุดหนึ่งคนคนนี้เนี่ย เริ่มเซนส์ได้แล้วว่าคุณกำลังจะลด นะคะในเรื่องของความรู้สึกระหว่างเราลงซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขา เหมือนเพิ่งได้รู้ความรู้สึกตัวเองจริงๆอะว่าเขารับไม่ไหวเขารับไม่ได้ปกติคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากรู้สึกว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างคนเดียวแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในขณะเดียวกันการที่มีคุณอยู่ทำให้เขามีความรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมมากหรือทำให้เขามีความสุขกว่าเดิมมากนะคะเพราะฉะนั้นในที่นี้นะคะตรงนี้ที่ซินเห็นคือ ช่วงจังหวะเวลาที่คุณถอยจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ตัวคุณเองจะได้รับความชัดเจนจากคนคนนี้นะคะ เขายังอยากให้เราทั้งคู่ไปกันต่อนะคะจะมีการพูดเปิดใจนะคะเกี่ยวกับในเรื่องความสัมพันธ์บางครั้งบางทีการเปิดใจครั้งนี้คุณอาจจะได้เข้าใจเขามากขึ้นว่าทำไมก่อนหน้านี้เขาถึงเปลี่ยนไปทำไมก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันถึงยังไม่สามารถที่จะดำเนินไปอยู่ในจุดที่มันมั่นคงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกๆอย่างจะมีการเปิดใจคุณเองจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็จะได้รู้ความจริงต่างๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ซึ่งแน่นอนว่าความจริงที่เขาบอกกับคุณน่ะมันจะทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกว่าคุณอยากอยู่ต่อเพราะว่าคุณเองก็เข้าใจเขามากขึ้นนะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะคะคิดว่าตัวเขาเองจะสารภาพความรู้สึกบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ที่มีต่อคุณ ก็จะเป็นความรู้สึกดีๆที่เขามีให้กับคุณ หรือว่าเป็นความประทับใจนะคะ ที่เขามีให้กับคุณ มองว่าในช่วงนี้เขาจะแสดงออกว่าเขายังต้องการคุณอยู่นะคะ มันไม่ได้มีแค่คุณหรอกที่ต้องการเขา เขาเองก็ต้องการคุณเช่นเดียวกัน และในความสัมพันธ์นี้คุณไม่ได้รักเขาแค่ฝ่ายเดียว เขาเองก็รักคุณเช่นกันนะคะ เพียงแต่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่สามารถจัดการอะไรบางอย่างได้ แต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะคะ เขาพร้อมแล้วนะ energy ที่ออกมาบอกว่า yes this is your soulmate นะคะ บางครั้งบางทีการที่คุณให้โอกาสเขามาจนถึงตอนนี้ การที่คุณให้เวลาเขามาถึงตอนนี้ อาจจะหมายถึงลึกๆคุณก็รู้แหละว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ แต่ว่าบางครั้งบางทีบางจังหวะโอกาสมันก็อาจจะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าไม่ค่อยไหวอยู่ไม่ค่อยไหวรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าลึกๆในใจอะก็รู้ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณเลยไม่ได้ตัดเขาออกไปจริงๆไง ส่วนตัวเขาเองนะคะ ก็จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขาได้รู้เหมือนกันว่าตัวคุณเองคือคนที่ใช่สำหรับเขานะฉันว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ได้คุยกัน ได้เปิดใจคุยกัน ได้รู้ความรู้สึกนะคะ ลึกๆของกันและกันมากกว่า และความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ไปต่อ หรือบางคนพอปรับใจ พอปรับมุมมองคุยกันแล้วอะไรแล้วเข้าใจกันแล้ว อาจจะหมายถึงสามารถพัฒนาไปถึงขั้นที่สามารถที่จะเป็นการตกลงคบหากันเลยก็ได้นะคะสำหรับใน episode นี้นะสำหรับธาตุดินที่มีคู่แล้วนะคะ ใน episode นี้ main energy ที่ออกมาคือ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ Unrequited Love so มองว่าสำหรับธาตุดินนะในช่วงนี้จะมีความรู้สึกเหมือนเป็นความรู้สึกขาดๆเกินๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าการให้และได้รับของความสัมพันธ์นี้มันไม่เท่ากัน หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างไปทำให้ธาตุดินบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ถูกรัก หรืออาจจะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความรักของคู่ของคุณนะคะ ในที่นี้ energy ของคุณเป็น Four of Cups นะคะ Four of Swords นะคะ สี่ถ้วยสี่ดาบ เบื่อเนาะนะคะ เริ่มเบื่อกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวคุณตลอดเลยที่ต้องเป็นคนเดินเข้าหา ที่ต้องเป็นคนพยายามในการประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้ มันยังไปต่อได้ เป็นคุณตลอดเลยที่จะต้องเริ่ม conversation เป็นคุณตลอดเลยที่จะต้องชวนเขาไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ หรือมันจะต้องเป็นคุณตลอดเลยที่ต้องเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง ซึ่งคุณเริ่มเบื่อแล้วอะนะสำหรับในช่วงนี้ เขาค่อนข้างที่จะเย็นชากับคุณในช่วงนี้ เนื่องจากว่าเขาดูไปโฟกัสบางอย่างกับเรื่องของตัวเองนะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องแบบพอ Devil ขึ้นมามันอาจจะเป็นเรื่อง ใช้คำว่าอะไร อาจจะเป็นเรื่องที่บางครั้งบางทีอาจจะไม่ได้มีสาระมากก็ได้เช่นเกมนะคะ หรือการแข่งขันอะไรบางอย่าง เป็นกิจกรรมอะไรบางอย่างที่แบบเขาเสพติดอยู่ในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เหมือนเขาไปเพิ่งค้นพบเจอแล้วเขารู้สึกชอบมากๆ ติดหนังสือ ติดหนัง ติดซีรีส์ ติดนู่นติดนั่นติดนี่ คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เขาติดสิ่งนี้มาก ก็เลยทำให้เขาดูมีเวลาให้กับคุณน้อยลง นะคะ ถามว่ายังคุยยังอะไรอยู่ไหม ก็ยังคุยยังอะไรอยู่ แต่ความรู้สึกห่างเหิน ความรู้สึก ที่ถูกเมินเฉยหรือเย็นชาใส่เนี่ยมันมีมากกว่านะ เพราะฉะนั้นใน episode นี้ก็จะมีการพูดคุยกันแหละนะ ด้วย energy ของ1ไม้เท้าซึ่งมองว่าจะมีการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า เฮ้ยแบบนี้มันไม่โอเค แบบนี้มัน ไม่ healthy นะ มันอะไรนะ อะไรเงี้ย ซึ่งพอคุยกันแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเขาเองก็จะเข้าใจนะ เหมือนกับว่าเขาเองก็จะเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรู้สึกของเรา แล้วก็ เขาเองก็พยายามปรับค่ะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้ หรืออาจจะหมายถึงเขาอาจจะพยายามสื่อสารกับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้คุณเข้าใจมากยิ่งขึ้น ว่า ในช่วงนี้เขาทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีการสื่อสารเท่าที่ควร แต่ว่า หลังจากที่เปิดใจคุยกัน หลังจากที่เราพูดกันตรงๆเนี่ย เขามีโอกาสที่จะสื่อสารกับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะ หลังจากที่เปิดใจคุยกันจริงๆ อย่างตรงไปตรงมา ช่วงที่เขากำลังเสพติดในเรื่องของเขาอะ คิดว่าเขาไม่ได้มานั่งคิดหรอกว่าเราจะอะไรยังไง เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้พูดด้วยว่าอ่ะ อันนี้มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้พูดด้วย เขาก็เลยรู้สึกว่าเราโอเค อือฮึ ทีนี้การพูดคุยกันก็จะทำให้เรื่องนี้มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณกับเขาจะได้มาคุยตกลงกันปรับกันว่าโอเค ช่วงไหนคุยกัน ช่วงไหนเจอกัน หรืออะไรยังไงแบบไหน หรือต้องสื่อสารกันอะไรยังไงแบบไหนนะคะ มีการจะได้พูดคุยกันแล้วก็ จัดการความสัมพันธ์นี้ในรูปแบบใหม่ที่เข้ากันได้มากกว่านี้นะคะ เอาล่ะค่ะ สำหรับของชาวธาตุดินใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ